กิกิดูสิว่าฉันเอาชุดอะไรมา
ว้าว
ดูของฉันสิ เจ๋งไปเลย
เจ๋งเลย
หนุ่มๆพวกนายล่ะเอาอะไรมา พวกนั้นไม่ได้เอาอะไรมา
พวกเราไม่ได้เอาอะไรมาเลย
งั้นก็อย่ามาหัวเราะเยาะเราสิฮะอาเทมนายเอาอะไรมาหรือเปล่าอ่ะ
ได้สิ
ไหนขอดูหน่อยขอดู
ไม่ให้ดูอ่ะ ไม่อ่ะ ไม่ให้ดู
ไม่ได้เอาอะไรมาหรอก
หน่อย ดีมากแล้วนายล่ะ
ฉันก็เหมือนกัน
ขอดูหน่อยสิ
ไม่ให้อ่ะ
ขอดูหน่อยสิ
ทำไมพวกเธอยังอยู่ตรงนี้อีก ทำไมยังไม่แต่งตัวให้เรียบร้อย การแข่งขันกำลังจะเริ่มภายใน 5 นาทีแล้วนะ ชุดของพวกเธอหายไปไหน ได้เอาชุดมาไหมเนี่ย
เอามาสิ ดูชุดเดรสของฉันซะก่อน
นี่
ดูของฉันสิ
ของฉันอยู่ในกระเป๋าของฉันเหมือนกัน
ยังไงฉันก็ไม่เข้าใจอยู่ดี แล้วมานั่งเฉยๆอยู่นี่ทำไม ไม่อยากให้ทีมของเราชนะหรอ เดี๋ยว 10G ก็ชนะซะหรอก คอสเทียนายปิดตาตัวเองทำไมน่ะ คอสเทียนายมีสิทธิชนะนะ ไม่รู้ตัวเลยหรอ ทั้งส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักนะไม่สำคัญสำหรับ top model หรอก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใบหน้า เข้าใจไหม
แย่แล้วพวกเราจะแพ้เพราะคอสเตียไดอาน่าไม่ต้องห่วงพวกเราพร้อมแล้วมงกุฎผู้ชนะต้องเป็นของเรา
เยี่ยมสาวๆ แล้วพวกหนุ่มๆ พวกนายรออะไรกันอยู่ ไปเอาชุดของพวกนายมาสิ เร็วเข้าไปแต่งตัวเร็วเข้า ถ้าพวกเราแพ้ และพวกเราก็จะแพ้ถ้าพวกนายไม่ทำให้เต็มที่ ฉันจะจัดการพวกนายทุกคนแน่ เอาจริงด้วย
แย่แล้วทำไมผู้ชายอย่างเราต้องมาแข่ง top model นี่ด้วยอ่ะ พวกนายไม่ต้องแข่งก็ได้ เดี๋ยวฉันแข่งให้เอง ดีมาก นายต้องการชนะคนเดียวโดดๆใช่ไหมล่ะ พวกนายจะแข่งหรือไม่แข่ง ฉันก็ชนะอยู่ดีอ่ะ เพราะฉันมันหล่อที่สุดในโรงเรียนนี่นะ
ดีมากขอเถอะหล่อที่สุดอย่างนั้นเหรอ สาวๆก็แข่งเหมือนกันนะยะ มงกุฎจะต้องเป็นของพวกเราเท่านั้น
แถมชุดของฉันก็เท่กว่าพวกนายด้วยแง่ละ
เธอรู้อะไรไหมจูลี่ หน้าตาก็สำคัญต่อการเป็น top model นะ ฉันจะสวมรองเท้าส้นสูงนี้ แล้วฉันก็จะเดินได้ดีที่สุดเพราะฉันสวย
กิกิส้นสูงเธอมันโบราณไปแล้ว ดูนี่ นี่สิเทรนด์ใหม่อะ
เธอสวมรองเท้าพวกนี้ได้แค่ในค่ายทหารเท่านั้นเลยยะรองเท้าพวกนี้แฟชั่นของจริง จิมมี่ชู พวกเธอฟังนะ ฉันนับเวลาอยู่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ฉันรู้สึกได้ถึงชัยชนะของเรา มงกุฎจะเป็นของฉัน
อย่าหน้าให้ฉันช่วยเธอยืดตัวไหม
เอาสิช่วยหน่อย อู้ฉันรู้สึกเลยว่ากำลังยืดอยู่อะ
มงกุฎต้องเป็นของฉัน มงกุฎต้องเป็นของฉัน
10G พวกเธอพร้อมหรือยังชัยชนะต้องเป็นของเรานะ เราพร้อมแล้ว
มงกุฎต้องเป็นของฉัน
พร้อมแล้ว
มาเลเซียพวกเราชนะแน่ ฉันเอากระเป๋ามาข้างในนั้นมีกรวดแล้วก็เข็มหมุดอยู่
โอ้พระเจ้า เอาเข็มหมุดมาทำไม
ทำไมต้องเอากรวดมาด้วยเธอจะโยนใส่พวกนั้นน่ะเหรอ
เธอนี่มันไม่ใช่นางแบบเลยอ่ะ
พวกเธอแล้วก็กรวดสำหรับใส่ในรองเท้า แล้วก็เข็มหมุดสำหรับตรึงให้เข้าที่ยังไงเล่าอ้าวไลล่าเธอฉลาดสุดๆไปเลย
พวกเราต้องชนะ
ไลล่าเธอเป็นติวเตอร์ที่ดีที่สุดไปเลย
พวกเธอมีเวลาแต่งตัวอีกแค่1 นาทีนะ เดี๋ยวฉันจะไปรอที่ห้องโถงโอเค 1 2 กิกิจัดผมแบบนี้ จูลี่เอาเดรสลงมาอีกหน่อย โอเคแล้ว
ฉันหล่อสุดๆเลยอ่ะ
คอสเทียเก็บพุงหน่อย อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดทุกคน
ความมั่นใจ
ความมั่นใจ
พวกเธอดูมงกุฎนั่นสิ พวกเรา 9A จะต้องออกมาให้ได้ แถม top model ของโรงเรียนยังได้ iPhone ไปของรางวัลอีกด้วยนะ
ฉันอยากได้ iPhone อาเทมใครก็สน iPhone กันสิ่งที่สำคัญคือมงกุฎนายบ้าหรือเปล่าถ้าได้มงกุฎนายก็ได้ iPhone ด้วยไง
พวกเธอพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
พวกเธอดูพวกบ้านนอกตรงนั้นสิ ดูเสื้อของพวกนั้นสิ เจ๋งจังเลย ฉันนับถือจริงๆอะนะ
ฉันพร้อมแล้ว ฉันมีโอกาสชนะที่สุดเลย นายเจ๋งจัง ฉันก็กำลังเตรียมตัวอยู่เหมือนกัน
ชัยชนะต้องเป็นของฉัน ดูฉันสิ ชุดเดรสฉันส่องประกายวิบวับเลย
ฉันไม่เห็นประกายวิบวับอะไรนั่นแหละ ดูบัสของฉันซะก่อน
อาเทมปัสแปลว่าอะไรเหรอแพทริก นายเอ๋อหรือเปล่าเนี่ย
อย่านะจำไว้บัสมันคือเดรสที่มีชุดชั้นในรัดรูปยังไงล่ะ ไลล่ามงกุฎจะต้องเป็นของเราเออเหรอมงกุฎจะต้องเป็นของเราต่างหากล่ะ อะไรนะไลล่านี่ฉันสับสนอะไรไปหรือเปล่าอ่ะเปล่าหรอกแดน่าโชว์กำลังจะเริ่มเลย ฉันขอแนะนำทีมของฉันจาก 10G ให้พวกเธอรู้จักนะเอาล่ะขอเสียงปรบมือให้กับมิสบาสยาน่า มิสมหาเสน่ห์มารูเซีย มิสเตอร์สุภาพบุรุษแพทริก และมิสเตอร์ฉลาดอาเทม ไลล่าฉันไม่เข้าใจเลย ทีม A ควรจะมาก่อนไม่ใช่หรอ ลืมไปแล้วหรือไงอ่ะ ฉันไม่ได้ลืมหรอกแดน่าแต่มันสายไปแล้วแหละถ้าอย่างนั้นฉันขอแนะนำทีมของฉันก่อนล่ะ เอาเลยแนะนำทีมขี้แพ้ของเธอไปเลย พวกนั้นก็แค่แต่งตัวเหมือนกับไปซื้อเค้กที่โรงอาหารมากกว่า เอาล่ะ โชว์ของเรากำลังจะเริ่ม ฉันขอแนะนำให้เธอรู้จักทีมจาก 9A ผู้ประกวดคนแรกของเราสำหรับ top model ประจำโรงเรียน 2019 คือมิสเตอร์สลาม ผู้ประกวดคนที่สองคือมิสเตอร์อีโก้ ผู้ประกวดคนที่สามคือมิสเตอร์อาเทมดิซัน ผู้ประกวดคนที่สี่มิสตัวอันตราย และผู้ประกวดคนที่ห้า มิสเผ็ดร้อน โอเคแดน่าการแข่งขันแรกคือการแข่งขันความสามารถ ไหนดูซิอาเทมว่านายมีดีอะไร
เยี่ยมมากอาเทม
เยี่ยมมากอาเทมคอสเทียมานี่ นายเห็นที่หมอนั่นทำไหม ไปโชว์หน่อยว่านายเองก็มีของดี เอาเลย ไป
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up.
ไม่เห็นจะชอบเลยสักนิด แพทริก ดีมากเร็วเข้าไปเลย
จบแล้ว
พวกเธอเห็นนั่นไหมนั่นเต้นไก่งวงอะเหรอ ใช่มันคือท่าเต้นกวางน่ะ
ถ้าเต้นอียิปต์ต่างหาก
มารูเซียเธอเป็นคนต่อไปไปโชว์ความสามารถให้พวกนั้นเห็นหน่อย มารูเซีย ฉันไม่ชอบเลย
อาเทมไปเลย อยากเห็นกันเองนะ
เยี่ยมมาก
อย่าน่าเธอเป็นความหวังสุดท้ายของเราแล้ว
อย่าน่าเอาเลย
พวกเธอฉันหวังว่าหล่อนจะไม่ร้องเพลงนะไม่อย่างนั้นเราหล่นตุ๊บแน่
เราก็จะไม่ได้มงกุฎนะสิ
ฉันจะร้องเพลง 10G ร้องไปด้วยกันกับฉันนะ นี่แหละความสามารถของฉัน ต้องเอาท่าไม้ตายมาซะแล้ว กิกกี้มานี่เลย
ไปกันจูลี่ พวกเราจะเต้นไปกับเธอด้วย กิกิ มาการเรน่าเอาเลย
9A พวกเราต้องเตรียมพร้อมให้ดีนะเพราะเธอไม่อยากได้มงกุฎอันนั้นที่แสน perfect มาครองกันหรือไงล่ะ อยากได้
อยากได้สิ
อยากได้สิ
ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมตัวแล้วก็ออกไปเต้นกันอีกครั้งหนึ่ง
ไดอาน่ามีอะไรเข้าไปในรองเท้าฉันด้วยอะ
จูลี่ฉันไม่เห็นเข้าใจเธอเลยเธอเป็นนางแบบจริงไหมเนี่ยนางแบบมืออาชีพเขาไม่มีปัญหากับรองเท้าหรอกไปได้แล้วล่ะพวกเธอเห็นนั่นไหมพวกนั้นกำลังเป็นกังวลล่ะ พวกเรากำลังไปได้สวย
มงกุฎต้องเป็นของเราแน่
ไปโชว์ให้พวกนั้นได้เห็นในรอบสองกันเถอะได้
ได้
ได้เลย
เลยรอบที่สองของเราเริ่มแล้วและคนแรกก็คือ
เลย
กิกิ ปรบมือให้กิกิหน่อยจ้า
กิกิเดินโชว์เลย
สายก้อนไปมาโชว์ของดีมาเลย
ว้าว
เยี่ยมมาก
เอาล่ะคราวนี้คนต่อไปคือจูลี่
โอ้ยเดี๋ยวก่อนไดอาน่าฉันรู้สึกเจ็บๆอ่ะ
โอ๊ยช่างเถอะหน้าไปไป ไปเลย กรวดของฉันได้ผลแฮะ
ไดอาน่า
โอ๊ยแต่แล้วจูลี่1 2 3ลุกขึ้นเธอเป็นอะไรไปเนี่ย
ไดอาน่ามีอะไรก็ไม่รู้ในรองเท้าฉัน
จูลี่จะมีได้ยังไง1 2 3ลุกขึ้นมา
ลุกไม่ได้อะ
เธอทำให้พวกเราสองคนเสียหน้านะ
ไดอาน่าฉันลุกไม่ได้
ไหนถอดออกมาดูหน่อยซิว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
ก้อนกรวดเหรอ
ฉันรู้แล้วแหละว่าปัญหามันคืออะไร 10G 10G พวกเธอเอากรวดใส่ในรองเท้าจูลี่ใช่ไหม
โอ้พระเจ้าไม่ใช่พวกเรานะ
เพราะกิกิของพวกเธอนั่นแหละเจนั่นอยากได้มงกุฎน่ะ
อะไรพวกเราเป็นทีมนะฉันจะทำอย่างนั้นทำไม
เป็นพวกเธอนั่นแหละเรามาโชว์ให้พวกนั้นเห็นท่าเดินเรากัน
จูลี่นี่ห่วยจริงๆเลยแพทริกตาในแล้ว
ไปเลยแพทริก เยี่ยม
ท่าแบบนั้นเรียกว่าเดินเหรอเนี่ยมาดูฉันซะก่อน
นี่พวกนายอยากได้มงกุฎกันจริงไหมเนี่ยอยากแพ้ได้ไง
ฉันจะให้พวกนั้นเห็นท่าเดินแบบของจริงเอาเลยอาเทม
เยี่ยมมาก
มาเลเซียไปเลย มาเลเซียเธอทำได้ดีมาก
ถึงตาฉันแล้วฉันก็ทำได้
ดีมากนายยังห่างฉันจากฉันอีกเยอะ
10G กรวดของเธอทำให้ฉันเสียสมาธิไม่ได้แล้วดูท่าแสน perfect นี่เสียก่อนไปเลยจูลี่
เจ๋งเยี่ยมเลย
แย่แล้วไม่ได้ผลแฮะโอกาสสุดท้ายของเราคือเข็มหมุดอะสลามนายเป็นความหวังสุดท้ายของฉันถ้านายเดินได้เจ๋งชัยชนะก็จะเป็นของเรา
เชื่อฉันเถอะนะ
ขอเสียไปเลย
อ้อยอ้อยเจ็บมันจิ้มอ้ออะไรจิ้มอะ
อะไรจิ้มนายอะ
สลาม โอ้ย สลามเกิดอะไรขึ้น
นายน่ะ
ฉันไม่รู้อ่ะมีอะไรสักอย่างอยู่ตรงไหนอยู่เต็มไปหมดเลย
คอเซียยกแขนขึ้นแบบนี้ พวกเธอ
อะไร
อะไร
เข็มหมุด
นี่พวก 10G ฉันน่ะเบื่อมารยาของพวกเธอแล้วนะแย่แล้วพวกนั้นเผาเราแน่แต่ยังไงยังไงมงกุฎก็ต้องเป็นของเราอะ ไลล่าเธอจะไปไหนน่ะ ไลล่าเธอไม่ได้เล่นตามกติกาเพราะงั้นมงกุฎเป็นของเรา ไม่ไดนาพวกเราเตรียมตัวดีกว่าเพราะงั้นมงกุฎเป็นของเราเธอพูดอะไรของเธอเธอไม่เข้าใจเหรอว่าใครเป็นซูเปอร์โมเดลของโรงเรียนนี้น่ะ ฉันรู้ว่าซูเปอร์โมเดลของโรงเรียนนี้คือใครฉันไงล่ะและทีมของฉันก็สุดเจ๋งด้วยอะ ของฉันของฉัน ของฉัน
ไดอาน่าเอามงกุฎไปเร็วเข้าเร็วเลย
ไลล่าอย่าเอามงกุฎให้พวกนั้นนะ
เยอะ 10G พวกเธอไม่เคารพกติกาเลยพวกเธอเอาก้อนกรวดใส่รองเท้าฉัน
แล้วก็เข็มหมุดด้วยพวกเธอถูกตัดสิทธิ์แล้วหมายความว่าเราชนะ
ของฉันได้ยินไหม ไลล่ามงกุฎเป็นของเรานะ แล้วก็นะ ถ้าพวกเธอยังขืนโกงอีกต่อไปแล้วก็ฉันจะฟ้องครูให้ครบทุกคนเลย มือถือ iPhone กลายเป็นของ 9A แล้วล่ะไดอาน่าฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกชัยชนะครั้งหน้าจะต้องเป็นของเราแน่ไลล่าไหนเธอบอกว่าเราจะชนะไง
เธอสัญญาแล้วนะ
ทำไมเธอต้องเอาก้อนกรวดลงไปใส่ด้วย แล้วก็เข็มหมุดเป็นความคิดที่แย่มาก
ก็ฉันอยากให้เราชนะนี่นา ใครจะไปตรัสรู้ว่าพวกนั้นจะรู้อะ
ไดอาน่า
ไดอาน่า ไดอาน่า
น่า
ไดอาน่า
ทุกคนกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งด้วยนะ บายนะทุกคน
บาย
9A นี่พวกเธอกำลังทำฉันขายหน้าอยู่นะ นี่มันอะไรกันน่ะ
ไดอาน่ามีอะไรไม่รู้ในรองเท้าฉันน่ะ
ฉันไม่เชื่อเธอหรอกจูลี่ ลี่จุ นี่พวกนายไม่อยากให้มงกุฎแสนวิเศษไปอยู่บนหัวของพวกนายหรอกเหรอ จูลี่ นี่เธอเป็นมืออาชีพจริงหรือเปล่าเนี่ยฮึบ <laughs> เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ เอาใหม่อีกรอบนะคะ